มาต่อกันที่ศึกซูเปอร์คาร์ GT World Challenge เอเชียสนามเมืองไทยจัดยิ่งใหญ่เลยครับ พร้อมผสมผสานวัฒนธรรมอีสานใต้พนมรุ้ง สู่สายตาแฟนความเร็วทั่วโลกติดตามได้จากรายงานครับ
ผ่านพ้นไปแล้วกับการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตซุปเปอร์คาร์สุดหรู GT World Challenge Asia เป็นหนึ่งในซีรีส์การแข่งขันระดับโลก ชิงชัยใน 4 ทวีปตลอดทั้งปีค่ะ ได้แก่อเมริกา ยุโรป ออสเตรเลีย และเอเชีย และนับว่าเป็นข่าวดี ประเทศไทยเป็นหนึ่งใน 4 ชาติของทวีปเอเชีย ได้สิทธิ์เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน ร่วมกับมาเลเซีย ญี่ปุ่น และจีน โดยเราจัดเป็นสนามที่ 2 ของฤดูกาลนะคะ ยกพลมาชิงชัยกันที่สังเวียนช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์เมื่อสุดสัปดาห์ มีแฟนความเร็วนอกจากจะได้เห็นการแข่งขันที่สนุกตื่นเต้นเร้าใจแล้ว ปีนี้ฝ่ายจัดการแข่งขันของไทย ยังได้นำเอาศิลปวัฒนธรรม เอกลักษณ์ความเป็นไทย มาเผยแพร่และสร้างความประทับใจสู่สายตาผู้คนทั่วโลก ด้วยการโชว์ศิลปวัฒนธรรมแบบอีสานใต้ ผ่านชุดการแสดงนาฏศิลป์พื้นบ้าน อัปสรานิรมิตนำเสนอความงดงามของนางอัปสรา ภาพจำหลักในปราสาทหินพนมรุ้ง อารยธรรมขอมแห่งดินแดนอีสานใต้จังหวัดบุรีรัมย์ จากผลงานของนักศึกษาสาขานาฏศิลป์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ซึ่งเชื่อกันว่านางอัปสราเป็นนางฟ้าที่กำเนิดมาจากสายน้ำ การแสดงก็เล่าถึงเรื่องราว รวมถึงขบวนของนางอัปสรา พร้อมกับบรรดาทวยเทพ ที่สื่อถึงท่วงท่าแห่งความแข็งแกร่ง และความมุ่งมั่นสู่ชัยชนะของการแข่งขันค่ะ ทางนี้การแข่งขัน GT World Challenge Asia ในฤดูกาล 2024 ถือว่าเป็นงานแข่งรถยนต์ซุปเปอร์คาร์ระดับ International Series ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสังเวียนช้างในปีนี้เป็นการดวลความเร็วของกองทัพรถ GT3 รถแข่งที่ดีที่สุดในโลกมาชิงความเร็วกันตลอดฤดูกาล รวมทั้งสิ้น 33 คัน 24 ทีมแข่งจาก 8 ค่ายผู้ผลิต เรียกว่ามากที่สุดเท่าที่เราเคยมีมาเลยค่ะ พร้อมด้วยนักแข่งยอดฝีมือจากนานาชาติกว่า 60 คนมาประชันกัน การแข่งขันนอกจากจะครบรสชาติสมกับการรอคอยของแฟนมอเตอร์สปอร์ตแล้ว ยังช่วยสร้างความประทับใจ ได้รับเสียงชื่นชมอย่างมากนะคะ ตลอดการจัดงาน 3 วันเต็ม ทั้งการจัดการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ ได้ชม pit walk พันล้าน ได้มาชมรถแข่งสุดหรูตัวแรงของโลก มูลค่ารถการทำทีมที่สูงมาก ได้กระทบไหล่กับนักแข่งระดับชั้นนำของโลกด้วย นอกจากนั้นยังเป็นการปักธงความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ชูศักยภาพในการจัดอีเวนต์ซุปเปอร์คาร์ระดับ luxury ของไทย ทั้งยังผลักดันสร้างนักกีฬาไทยสู่กีฬาอาชีพ บนเส้นทางมอเตอร์สปอร์ตนานาชาติอย่างแท้จริง รวมทั้งยังดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยต่างชาติ ให้เดินทางมายังจังหวัดบุรีรัมย์ในช่วงสัปดาห์ที่มีแข่งขัน นับว่าเป็นโอกาสที่ดีในการปลุกกระแสการท่องเที่ยวเชิงกีฬา พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ของประเทศไทยและจังหวัดบุรีรัมย์ไปยังกลุ่มนักท่องเที่ยวทั่วโลกด้วยค่ะ ก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวของไทยเราให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบสนองนโยบาย ใช้กีฬาช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทยอย่างยั่งยืนค่ะ สำหรับการแข่งขันสนามถัดไปของศึก GT World Challenge Asia 2024 จะโยกไปดวลความเร็วกันที่ Fuji International Speedway ในประเทศญี่ปุ่น วันที่ 21-23 มิถุนายนนี้ โสภิตทุยเวียง รายงานค่ะ